วันนี้หมูตั้มชวนหิวพาทุกคนมาเที่ยวใน market ที่ใหญ่ที่สุดในหาดใหญ่จังหวัดสงขลากับกรีนเวย์ Street Lifestyle Market หาดใหญ่ที่นี่จะมีอะไรน่ากินบ้างไปดูกันหาดใหญ่ก็ต้องเริ่มที่ไก่ทอดกับร้านซารีนาไก่ทอดร้านนี้อยู่ในศูนย์อาหารด้านในสุดไก่ทอดก็ทอดมาเหลืองกรอบน่ากินมากน้องตับเนี่ยเขาขายที่ชิ้นละสิบห้าบาททอดมากรอบอร่อยรสชาติกำลังดีต่อมากับร้านน้องซีไข่หงไข่เต่าจริงไข่หงไข่เต่าก็มีทั่วไปใช่ปะแต่ตัวมันทิพย์ตัวนี้แต่ไม่เคยกินเลยอะแล้วรสชาติอร่อยมากต่อมากับร้านเจ๊แต่กุ้ยช่ายแป้งบางไส้ทะลักนี่เขาขายทั้งเป็นแผ่นและก็แบบไส้นะเขาจะทอดมาเหลืองกรอบในน้ำมันท่วมๆแบบนี้เลยชุดเริ่มต้นที่ราคา
ที่ มา กับ ร้าน ไก่ ปีก เขา ต่อ จริง ปะ แล้ว ที่ ครับ หนึ่ง
สามสิบ บาททอดมากรอบน้ำจิ้มอร่อยมาใต้ทั้งทีก็ต้องกินโรตีชาชักโรตีของร้านนี้มีให้เลือกหลายหน้าหลายไส้มากนี้ตั้มสั่ง
เขา มา แล้ว วัน
Wow.
เป็นเมนูโรตีชีสหนึ่งแผ่นราคา สามสิบห้า บาทรสชาติอร่อยเลยมาขอมาจัดหนักกับร้านบะหมี่ปูที่สะดุดตาคือขาหมูตัวนี้ดูจุ๋ยมากร้านนี้ราคาเริ่มต้นที่
ต่อ แต่ มัน
หกสิบ นะคะนี้ตั้มสั่งเป็นบะหมี่ขาหมูเขาให้มาแบบฉ่ำๆแบบนี้เลยขาหมูของเขาละลายในปากปิดท้ายกับร้านลูกชิ้นปลากันหน่อยหาดใหญ่เขาบอกลูกชิ้นปลาอร่อยมากร้านนี้เขาเสิร์ฟมากับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดชุดราคา
วัน เขา ครับ มา มา ร้าน หนึ่ง
หกสิบ บาทนอกจากตลาดอาหารกรีนเวย์ก็ยังมีสินค้าอีกเยอะมากเสื้อผ้าของใช้ของฝากแปลกใจเลยที่คนต่างชาติบินมาเที่ยวกันเยอะมากตลาดกรีนเวย์
และ อีก เพื่อ ไม่ ตลาด
Night Market เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์เขาหยุดทุกวันจันทร์นะจ๊ะแต่เวลาห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มมาหาดใหญ่ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะ
เขา นะ ให้